บีม test เสียงดีพี่
ครับผมวันนี้สวัสดีครับทุกคน
แรงมาก
เดินหน้าหน่อยก็ได้พี่
ร้อนร้อนไหมคะ
สวัสดีครับทุกคนครับ
นี่ก่อนที่ได้จะรีบ
พร้อมยังคะ
โอเคไหมช่างมาก
5 4 3 2อ่ะพี่บีม
โอเค
พาน้องๆมา
ค่ะ
โอเค
ลงบ่อบอลของโคอาล่ามาสแลนด์
ใช่วันนี้ก็คือ
ไม่ทันแล้ว
โคล่ามาสไนเขาจัดเป็นแบบว่าเป็นดินแดนแห่งความสนุกใช่ครับแล้วก็เราก็เลยแบบได้โอกาสคือเขาชวนมาแบบมาเล่นอย่างเงี้ย
มันสวนสนุก
อ่า
ครับ
นี่สองแสบมายังเล่นไม่หยุดเลยยัง
ลูกก็คือสนุกมาก
แบบลงไปตั้งแต่มาถึง
เล่นไม่หยุดเลย
ใช่ก็คือคิดว่าถ้าไม่ไล่ก็คงไม่เลิกแน่
เออ ผลงานนี้จะตอบโจทย์สำหรับแฟนมากค่ะ
ใช่
ๆใช่ค่ะ
ผมคิดว่าเพราะว่าแบบคือบ่อบอลอ่ะเขาเคยเล่นมาก่อนแต่ว่าแบบใหญ่ขนาดเนี้ยไม่เคยเล่นแบบมิดลงไปคือแบบหัว
ไม่เคยเล่น
จมลงไปเลยอะไรอย่างเงี้ย
ก่อนมาถึงงานบอกเขายังไงคะเนี่ยวันนี้แบบ
มีรูปให้เขาดู
ก็คือวันนี้เรามีรูปให้เขาดูว่าวันนี้เราจะไปเล่นอย่างนี้นะมีสไลเดอร์ใหญ่ๆนะแล้วก็มีบ่อบอลใหญ่ๆอย่างเงี้ยนะครับ
รีบตอบตกลงเลยใช่ไหมคะ
ใช่รีบเปลี่ยนเสื้อเลยค่ะ
รีบมา
รีบเปลี่ยนเลย
รีบนอนรีบนอนกลางวัน
อืม
มันจะสนุกสนานยังไงบ้างในฐานะคนเป็นพ่อเป็นแม่ที่จะพาลูกๆมาที่นี่
คือ
คือเด็กๆอ่ะเอาว่าทุกคนตรงเนี้ยต้องเคยเล่นบ่อบอลบ้านบอลในห้างสมัยก่อนอะไรเงี้ยค่ะอันนี้ก็เหมือนกันนะว่าเด็กๆทุกคนอ่ะชอบบ่อบอลเพราะมันเป็นอะไรที่แบบเล่นแล้วมันไม่เจ็บนะแล้วมันก็สนุกด้วยอะไรเงี้ยค่ะแล้วคนพ่อเป็นแม่เนี่ยก็สามารถที่จะมานั่งดูลูกว่าเราเล่นอยู่ได้แล้วก็ตรงขอบเขาเนี่ยก็เป็นแบบเป่าลมฉะนั้นมันก็ค่อนข้างปลอดภัยนะคะแล้วก็สามารถที่จะมาเอาเด็กมาทิ้งไว้แล้วพ่อแม่ก็อาจจะแบบเดินช้อปปิ้งอยู่แถวๆนี้นิดนึงอาจจะฝากใครนั่งเฝ้าไว้สักคนนึงอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ใช่ อาจจะต้องมีคนเฝ้า
ใช่
สักนิดนึงดีกว่า
ถ้าเป็นเด็กเล็กเนาะ
น่าจะเป็นเด็กเล็กนะครับผมแต่ว่าก็ผมคิดว่าถ้าเกิดมาเนี่ยทุกคนก็เด็กๆก็คงได้รับความสนุกกลับไปแน่นอน
เออ ใช่
ฝาก
ฝากงานวันนี้หน่อยค่ะ
น้องๆแลนด์
ก็ฝากทุกคนที่อยู่แถวๆนี้นะครับใกล้ๆกับไบเทคบางนานะก็มาได้นะ
ไม่ใช่นี่เมกะบางนาจ้ะ
เล็กกับบางนาอ๋อโอเค
คุณพ่อ
อ่ะ
อ๋อฟังใหม่
คุณพ่อนอนน้อยเดี๋ยวคุณแม่นอน
หนึ่งสอง
พ่อนอนเนาะ
ดึก
อ่ะ
ถึงวันที่11
ค่ะสำหรับใครนะคะที่อยู่ละแวกนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นแบบว่าบางนาหรือว่าเลยไปจนถึงชลบุรีอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็สามารถที่จะเข้ามาเที่ยวที่เมกะบางนาได้เพราะตอนนี้เขาตร่งลานฟู้ดฮอลล์ตรงนี้เขาจัดกิจกรรมของโคลามาร์ชอยู่นะคะจัดถึงวันที่11มิถุนาเลย
อืม อ่า ใช ใช่ครับผมก็พาลูกมาสนุกสนานได้แล้วก็ซื้อผลิตภัณฑ์ของโคลามาร์ทด้วย
ยาวๆใช่
ใช่เพราะว่าเป็นขนมที่ทุกคนก็แบบ
อ๋อก็คือกินตั้งแต่เด็กอันนี้พูดจริงกินด้วยใช่ไหม
ชื่นชอบอยู่แล้ว จริงๆแล้วลูกเราก็เป็นแฟนอยู่แล้วโคลามาร์ทนะครับผมก็
กินตั้งแต่เด็ก ใช่
เรียกว่าต้องมีติดบ้าน
คือกิน
ก็ไม่ติดบ้าน
ใช่เมื่อกี้เขาถือแบบว่าตุ๊กตาคือในบ่อบอลมันจะมีตุ๊กตาโคลามาร์ทก็เขาว่าถือแล้วก็บอกว่าอร่อยมากอะไรเงี้ยคือเขาจำได้ว่าแบบเขาเคยกินเป็นแบบชิ้นเล็กๆอะไรเงี้ยนะครับผม
ใช่เป็นหมอน ใช่ อย่าพูดอย่างนี้แล้วเดี๋ยวแม่แม่ทิพย์เขาจะซื้อมาเต็มบ้าน
เออเออ
ร้านส่งมาเต็มเลย
ก็มาได้นะครับจนถึงวันที่ 11
เดือนนี้เนาะโอเค
นี้นะครับมิถุนายน
ใช่ค่ะ
อ่ะพูดถึงล่าสุดค่ะปล่อย teaser คอนเสิร์ตค่ะ
แล้วถามถึงดราม่า
เดี๋ยวเอา
อะไรนะ
ขอเข้าคอนเสิร์ต
teaser
ดราม่า
แป๊บนึง
คอนเสิร์ต
เก็บไว้ก่อนเอาเรื่องงานก่อนแล้วกัน
ไม่คุยกันเลย
อะไรครับ
คอนเสิร์ตปล่อย teaser จากคอนเสิร์ต D2B ไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยหลายคน
คอนเสิร์ต D2B ปล่อย teaser มาเมื่อวานนี้
ใช่หลายคนชื่นชมมากว่าพี่บิ๊ก comeback กลับมาหล่อเหมือนเดิมเลย
ครับทุกคนพูดถึงบิ๊ก <laughs> ซึ่งเราดีใจนะเพราะว่า ทุกครั้งที่มีคอนเสิร์ต D2B อ่ะแล้วเราได้เห็นเพื่อนเราที่แบบเขากลับมาแบบว่ามีชีวิตชีวาอีกครั้งหนึ่งอ่ะมันแบบมันบางทีมันขนลุกนะบางทีมันแบบมันความภูมิใจบางทีมันแบบ มันความคิดถึงอะไรอย่างเงี้ยครับผม
การเตรียมตัวไป การเตรียมตัวตอนนี้นะคะเป็นไง
ตอนที่เห็นครั้งแรกว่าเป็น VTR เป็นหน้าพี่บิ๊กอะไรอย่างเงี้ยเป็นยังไงคะมันเด็ก
ที่มันเป็นรูปขึ้นมาเลย
คือต้องบอกว่าตอนถ่ายเนี่ยเขามีตัว stand in มาแล้วคือ stand in ก็หน้าคล้ายๆอยู่แล้วนะครับมันทำให้การทำ AI หน้าของบิ๊กเนี่ยมันเนียนมากๆนะครับแล้วก็ผมก็ลุ้นเหมือนกันว่ามันจะออกมาเป็นไงก็เมื่อวานนี้ออกมาก็โอเคนะครับที่ปล่อยออกมา
เหมือนยังเป็นพี่บิ๊กในวัย25
เนี่ยอันนี้คือเป็นเรื่องนึงที่แบบเราต้องไปคุย
หลายคนจะแซวว่าลดแต่พี่บิ๊ก
มีคนเดียวที่เด็กอยู่
ใช่ใช่ ไม่เป็นไรยอม
เออ
น้องไปแล้วกัน
เราได้เห็นไวรัลไหมคะเพราะว่าไวรัลเมื่อวานคือเยอะมากในโซเชียลต่างๆ
นะครับ ก็ดีใจคือไวรัลก็เรื่องนึงแต่ว่าเรื่องการซื้อบัตรก็เป็นอีกเรื่องนะครับยังไงก็ต้องฝากเรื่องการซื้อบัตร
อ่า
คุณแดนว่าไงบ้างครับพี่บีมขา
คือพวกเราสองคนเวลามีงานเกี่ยวกับ D2B เราดีใจอยู่แล้วว่า มันเป็นความทรงจำที่มันดีๆอ่ะแล้วก็มันเหมือนเราโตมากับสิ่งนี้แล้วก็ผมคิดว่าชีวิตวัยรุ่นหลายคนก็คือโตมากับ D2B เหมือนกันอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเราดีใจทุกครั้งที่ได้ทำงานหรือว่ามีคอนเสิร์ตใหญ่ๆแบบนี้
การเตรียมตัวตอนนี้เป็นยังไงเพราะว่าอีกไม่กี่เดือนแล้วอีกประมาณ2 เดือน
ก็ ฟิตครับ
เออ
ฟิตซ้อมตอนนี้เริ่มวิ่งมากขึ้น เริ่มกลับมาฟิตร่างกายอะไรเงี้ยนะครับแต่ว่าช่วงนี้ก็คอนเสิร์ตเยอะจริงๆนะครับคือมีหลายอันมากเลยแล้วเราก็ได้มีโอกาสเข้าไปร่วมหลายๆตัวยังไงก็ฝากคอนเสิร์ต D2B ไปด้วยแล้วกันนะครับ
ความพิเศษของแขกพิเศษยังอุบไว้ก่อนใช่ไหมพี่
บอกแล้วก็ไม่เซอร์ไพรส์
ไม่แง้มนิดนึงเนาะ
ครับก็พยายามจะให้เซอร์ไพรส์จริงแต่ว่า คือแขกก็อยากให้มีความเกี่ยวพันกับ D2B แหละ อยากให้เป็นคนที่รู้จักกันเรารักกันหรือว่าคือไม่ได้แบบเป็นตามกระแสมากหรืออะไรอย่างเงี้ยครับผมคือเป็นแบบ ใครที่แบบว่าเวลามาแล้วก็ทำให้นึกถึงเฮ้ยคนนี้เคยแบบมาอยู่ตรงนี้ตรง MV ตรงนี้หรือว่ามาเคยมาร่วมงานกับพวกเรา ในหนังหรือว่าในอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็ลองดูแล้วกันครับว่าไม่รู้จะทำได้หรือเปล่า
แล้วคุณเลือกแขกรับเชิญ
คือเราก็แชร์ข้อมูลหรือว่าแชร์ความรู้สึกที่เราอยาก จะทำหรืออยากจะโชว์หรืออยากจะเจอความคิดถึงหลายๆอย่าง
สองหนุ่มนี้จะมีโอกาสเข้าไปบนเวทีไหมฮะ
ใช่
พอมี daddy แล้ว
พอล่าสุดเขา Hello Daddy
อ่ะ
ไม่คิดว่าไม่น่า
พอมี Daddy พอมี Daddy ออกไปแล้วคุณแม่
ค่ะ
ทุกคนรอดูโชว์ค่ะ
อ๋อ
อาจจะเป็นไปได้ที่บนโชว์เราจะมี
คือจริงๆถ้าสมมติว่าเขาพร้อมหมายถึงว่าตัวเด็กเองเขายินยอมแล้วเขาก็สามารถที่จะทำตามหน้าที่ที่เขาต้องรับผิดชอบได้ออยก็ไม่ได้ติดอะไรนะแต่ตอนนี้ออยคิดว่ามันไม่ได้
คือมัน control ยากอย่างหนึ่งก็คือว่า
เห็นจากงานที่ไปประกาศรางวัลมา
ล่าสุด
นั่นคือเบื้องหลังการทำงานทั้งหมดภาพที่สวยๆออกมาก็คือผู้กำกับ ผู้ช่วยใดๆก็คือเหนื่อยล้ากันหมดค่ะ
ใช่ใช่แม้ ใน MV Call Me Daddy ที่เพิ่งถ่ายไปก็แบบโอ้ก็ยากกว่าจะได้ภาพแต่ละช็อตอย่างเงี้ยครับก็
ต้องลุ้นจนนาทีสุดท้ายว่า
หมายถึงว่าในคอนเสิร์ตใช่ไหมว่าจะได้ขึ้นไหม
เพราะ ในคอนเสิร์ตใช่
คอนเสิร์ตคือหนึ่งอีกอย่างหนึ่งก็คือคอนเสิร์ตมันมาดึกนะครับเพราะฉะนั้นเวลาที่แบบว่าเด็กจะขึ้นหรืออะไรเงี้ยบางทีเราก็รู้สึก ว่าแบบเอ๊ะอาจจะแบบ
แล้วเขาเปิดเทอมแล้วไงตอนนั้น
อ่า
ก็ต้องดูว่าเราจัดสรรได้มากแค่ไหนคือโอเค ถ้ามันนอนดึกบ้างเป็นบางวันอะไรเงี้ยอาจจะแบบแอบพาเขาไปดูพ่อเขาขึ้นเวทีอะไรเงี้ยเออ
คือพาไปดูอาจจะได้นะ ผมว่าเขาคงดูได้ประมาณสักชั่วโมงแล้วก็หลับ
เออ
อะไรอย่างนั้น
เหมือนเขารักเสียงเพลงขึ้นในทุกๆวันเลยเวลาออกงานตามอีเวนต์ต่างๆ
ใช่ใช่ใช่
เออ
ก็จะบอกว่าวันนี้ไม่มีร้องเพลงหรอ
ตามรอยพ่อตามรอยพ่อเลย
วันนี้เขาอาจจะถามว่ามีร้องเพลงไหมงานเพราะอะไรโทรได้ไหม
เหมือนเขาพร้อมตลอดเวลาเลยใช่ไหมกับการร้องเพลงพี่บีม
คือเขาชอบนะผมว่าเขาชอบอย่างน้องพีเขาจะชอบแต่พี่พีเขาอาจจะแบบขี้อายแต่ว่าเวลาอยู่ในรถเขาก็ชอบร้องนะครับ
อย่างยอดวิวตอนนี้มันขึ้นแบบโอ้โห รัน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 มากเลยพี่
ก็ต้องขอบคุณทุกคนที่เข้ามาให้กำลังใจจริงๆแล้วอย่างวันแรกก็ขึ้นเทรนติดเทรนอันดับหนึ่งเลยก็ดีใจมากๆครับยังไงก็ช่วยทำให้ผ่านหลายๆล้านนะครับตอนนี้ก็1 ล้านวิวไปแล้วอะไรเงี้ยนะครับผมก็อยากเห็น2 ล้าน3 ล้านเลยต่อไป
เออแบบนี้ค่าตัวแบ่งกันยังไงเนี่ยตกลงกันยังไงคุณพ่อ
แม่เก็บค่ะ
แม่แก
ไม่ต้องแบ่ง
เป็นของทั้งสามคนเลย
ใช่แล้วเราเป็นคนบริหารจัดการนะคะเราก็เก็บไว้ให้เขาแหละในอนาคตอะไรอย่างเงี้ย
พอรู้ยอดเงินไหมคะว่าได้เท่าไหร่
โอ้ยไม่ทราบเลย ไม่ทราบเลยจริง
อ่า
แม่เป็นคนจัดการทั้งหมด
อีก
เราต้องไม่บอกสิคะ
อ่า อีกนิดนึงพี่มันเป็นไวรัล ไปขี่เฮียเออไปขี่เฮียไปขี่เสือของไอ้ขี่สิงโตของเฮีย เห็นบอกว่าพี่แบบมันวิ่งจับแทบไม่ทันเลยวันนั้น
อ๋อ ใช่คือเขาเข้าไปวันนั้นก็คือให้ออยเล่าไหมที่
ก็คือวันนั้นก็คือเหมือนกับเข้าไปสวัสดีเฮียค่ะ
ให้
แล้วทีนี้ก็มีโอกาสได้ขึ้นไปชั้นบนของตึก RS ใหม่นะคะ แล้วเฮียก็ออกมาเจอกัน แล้วสองคนคือรู้งานมากเลยอะเรียกเฮียว่า daddy อะไรอย่างเงี้ยเพราะจริงๆเรามีพูดว่าเดี๋ยวเราจะไปหา
ใช่
daddy นะพูดอย่างนี้แล้วเขารู้ได้ไงว่าคนนี้คือ daddy คือพอเห็นเฮียปุ๊บก็คือคนนี้เลย
อยู่เป็นเลย
ฉันปักหมุดเลยว่าเฮียคือ daddy แล้วก็เรียก daddy ตลอด
มันอาจจะมีออร่าอะไรบางอย่าง
แล้วก็ขอเล่นสิงโตเล่นเสือเล่นปีนู่นปีนี่อะไรอย่างเงี้ย
ซึ่งเราก็คงจะรู้ว่าแบบของตกแต่งในห้องผู้บริหารอะไรเงี้ยส่วนใหญ่มันจะแบบแพงคือคิดว่าเสือของตัวหลายแสนอ่ะ
เออ
แล้วเขาก็ขึ้นไปขี่แบบแล้วขย่มเงี้ย ซึ่งพ่อไม่มีปัญญาใช้แน่นอนถ้า
เห็นบอกไป
มันหลุดออกมาเลย
ขอเฮียด้วยนี่คืออยากได้ใช่ไหม
ใช่ ขอด้วยบอกว่าเอากลับบ้านได้ไหม
เอากลับบ้านได้ไหม
อย่างเฮียก็โดนตกไปด้วยแบบมีของขวัญรับขวัญ
โดนหลานโต
ใช่
นู่นนี่นั่นให้ด้วย
ก็เตรียมของขวัญมาเป็นทองแต่ว่าลูกผมบอกว่าอยากได้รถตำรวจ เฮียก็ถามเลขาว่าเอ้าทำไมไม่ซื้อรถตำรวจให้ซึ่งผมอ่ะคิดในใจว่าดีแล้วครับได้เป็นทองก็ดีแล้ว
เออ พอมาถึงเรื่องน้องเนาะอย่างล่าสุดมันก็อย่างที่พี่ได้ชี้แจงไปนิดนึงแล้ว เรื่องดราม่าจากที่น้องไปงานวัน
ดราม่า
อ๋อ
นั้นอะไรอย่างเงี้ยพี่ออย
ค่ะที่จับมือสะบัดเนาะ
ใช่ก็อยากจะชี้แจงนิดนึงไหมครับพี่
คือถ้าในมุมของเราสองคนนะออยไม่ได้รู้สึกไม่ได้ห่วงลูกขนาดที่แบบใครจะจับไม่ได้อะไรเงี้ยแต่ว่าที่จะกังวลก็จะเป็นเรื่องของความสะอาดเรื่องของ โรคมากกว่าแบบโควิดหรืออะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าที่น้องสะบัดเนี่ยมันเป็นแบบปฏิกิริยาอัตโนมัติของเด็กเนาะ
เขาอาจจะตกใจ
ใช่คือโอเคทุกคนอาจจะรู้จักเขาแต่ว่าน้องเขาไม่ได้สนิทกับทุกคนอะไรเงี้ย
ด้วย ใช่ไม่ได้สนิทกับทุกคน
ใช่เวลาเราไปมีคนมาจับเขาเงี้ยเขาก็ป้องกันตัวเอง
ได้
อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเราก็รู้สึกเห็นใจน้องคนที่เขามาจับที่เขาอาจจะโดนคอมเมนต์บางอันที่แบบว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่อะไรเงี้ยค่ะก็เลยไม่อยากจะไปพูดถึงซ้ำๆอะไรอย่างเงี้ยก็ขอโทษน้องเขาผ่านตอนที่เราไลฟ์ไปแล้วว่าถ้ามันมีคอมเมนต์อะไรหรือมีเหตุการณ์อะไรที่มันกระทบกลับไปถึงเขาอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกเสียใจก็ไม่อยากให้เกิดเรื่องอย่างนี้ขึ้นค่ะ
อ่า ก็
อย่างตัวน้องเขาได้มีโอกาสติดต่อมาขอโทษกับทางฝั่งเราไหมฮะ
ไม่มี ก็ฝากบอกตรงนี้เลยแล้วกันนะครับว่าคราวหน้าก็โบกมือก็ได้ทักทายอะไรเงี้ยส่งเสียงเรียกอะไรเงี้ยเดี๋ยวให้น้องโบกมือให้อะไรเงี้ยครับจริงในยุคนี้มันก็อาจจะเป็นเรื่องลำบากเหมือนกันที่เราจะมาจับมือหรือว่าอะไรเงี้ยเพราะว่าก็มันโควิดมันก็ยังไม่หมดไปเนาะเรื่องเชื้อโรคอะไรต่างๆอะไรเงี้ยเราก็ไม่รู้หรอก
จริงๆที่บ้านซีเรียสขนาดตอนกับเรื่องอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆอย่าง
ความสะอาดเหรอ ก็ซีเรียสค่ะ แต่ว่าก็ทำให้ดีที่สุดเท่าที่ได้อะไรเงี้ย ก็จะแบบจะคอยสอนเขาเพราะเดี๋ยวเขาจะเข้าโรงเรียนแล้วใช่ไหมแล้วน้องพีเขาจะเป็นคนที่แบบค่อนข้างจะทะโมนนิดนึงเขาจะเล่นซนแล้วก็มือเนี่ยเขาก็จะจับนู่นจับนี่แล้วก็จับขนมจับอะไรอย่างเงี้ยออยก็จะบอกเขาตลอดว่าเนี่ยมือเลอะต้องล้างมือนะหนูเวลาล้างมือต้องล้างยังไงต้องเช็ดมือยังไงอะไรอย่างเงี้ยก็จะสอนเขา
ใช่
ก็ตอนนี้เขาก็ยังทำได้ไม่ค่อยดีอะค่ะแต่คิดว่าเดี๋ยวเขาโตๆขึ้นไปเดี๋ยวเขาก็จะรู้เรื่องมากขึ้นก็ทำได้เอง
แต่พิธีน่าจะโอเค
พิธีเขาเป็นคนไฮจีนอ่ะเขาเป็นคนแบบว่ารักษาความสะอาด
ใช่เขาระวังตัวอยู่แล้ว
แล้วจริงๆแล้วอย่างดราม่าก็เกิดขึ้นคือถ้าเผื่อยื่นมือไปจับน้องพีอาจจะไม่
อาจจะสลับคนอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
อาจจะไม่ใช่
<laughs> อาจจะไม่เป็นไร
แต่เป็นพิธีนี่คือแบบว่าเขาจะเป็นคนแบบว่าแบบ เขาห่วงตัวนิดนึง
แต่อีกมุมหนึ่งก็ห่วงความปลอดภัยของน้องอย่างเงี้ยแบบแฟนคลับ
บางทีมันจู่โจมไปไหมอะไรอย่างเงี้ยหลายคนก็จะมองตรงเรื่องนี้ค่ะพี่
กลัวเหมือนกันครับ
บอกว่าพฤติกรรมไม่แบบไม่น่าไปจับเด็กอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อไปไม่ใช่ว่าน้องพีสะบัด
มีทั้งสองดราม่าเลย
ก็จะถ้าเจอกันคราวหน้าก็ใช้วิธีการโบกมืออะไรเงี้ยทักทายกันได้ครับ ใช่ใช่ใช่
ใช่ใช่
อย่างเวลาน้องออกงานบ่อยอะค่ะได้บอกน้องไหมคะว่าเวลาออกงานหนูต้องทำยังไงบ้างหรือเวลาเจอคนเยอะๆที่แบบมีแฟนคลับรุมถ่ายรูปหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มีค่ะแต่ว่าสถานการณ์มันไม่ fix อะสมมติว่าเราเจออะไรใหม่ๆเราก็จะไปคิดว่าเราควรจะต้องทำตัวไงเราไปสอนเขาแต่พองานหน้ามันก็เจออะไรที่ใหม่ขึ้นมาอีกอะไรเงี้ยอย่างที่อ้อยเคยบอกว่าอ้อยเคยบอกถ้าหนูไม่อยากถ่ายรูปนะหนูไม่ต้องบอกว่าไม่นะลูกหนูให้
อา
bye bye แล้วเดี๋ยวเราก็จะเดินไปแล้วแต่มันก็จะมีเหตุการณ์ที่คนนั่งรถเข็นอยู่แล้วพอเขา
ค่ะ
bye bye แล้วพี่ไม่ไปเขาก็จะแบบทำไมพี่ไม่ไป bye bye อะไรอย่างเงี้ย
ก็คือเดี๋ยวเขาโตขึ้นเขาก็จะค่อยเรียนรู้ไปเองครับ
เออ ใช่ค่ะ
พอเราบอกเราสอนเราบอกเขาเขามีตั้งคำถามกลับมาหาเราสองคนไหมครับว่าต้องเป็นยังไงยังไงอย่างเงี้ยครับ
หรือจะทำยังไงต่ออะไรอย่างเงี้ยแบบ
ถ้าเป็นเรื่องเนี้ยไม่มีค่ะเหมือนเขาฟังอย่างเดียวแต่ว่าถ้าเป็นเรื่องที่แบบที่ออยสอนอีกอันนึงก็คือเรื่องคนแปลกหน้าเพราะเดี๋ยวเขาจะเข้าโรงเรียนแล้วใช่ไหมออยก็กลัวว่า เดี๋ยวถ้ามีคนแปลกหน้าเข้ามาแล้วก็แบบมาคุยกับเขาหรืออะไรอย่างเงี้ยเขาต้องทำยังไงเราก็จะบอกว่าน้องพี่ต้องเดินหนีเลยนะถ้าเขามาจับเนี่ยเราก็ต้องแบบบอกเขาเลยว่าออกไปนะอะไรอย่างเงี้ยก็คือ ตรงนั้นเราก็คือเด็กอาจจะสับสนก็ได้ว่า
ใช่
สิ่งที่เราสอนกับเวลามาทำงานอะไรเงี้ยค่ะอาจจะต้องใช้เวลาในการแบบทำความเข้าใจอะไรเงี้ยเพราะว่าถ้าเวลาลูกเขาอยู่กับเราเงี้ยเราก็คอยดูอยู่แล้วฉะนั้นเวลามีคนมาใกล้ๆลูกเงี้ยเราก็จะไม่ได้เป็นห่วงเท่าไหร่แต่ถ้าวันที่เขาอยู่คนเดียวหรือว่าไม่ได้อยู่ในสายตาเราเงี้ยนี่ก็จะเป็นห่วงมากกว่า
จริงๆเดี๋ยวน้องจะเข้าโรงเรียนต้องมีกำชับที่โรงเรียนยังไงไหมครับอย่างทุกคนก็คือรู้จักน้องพีน้องพีหมดอะไรเงี้ยอย่างโรงเรียนเข้าหาเราจะแบบบอกที่โรงเรียนมายังไงบ้างป้องกัน
จริงๆโรงเรียนนี้เขาค่อนข้างจะแบบ
เขามีมาตรการอยู่แล้ว
มีใช่มีเหมือนมีมาตรการอยู่แล้วคือเขาไม่ได้แบบเฉพาะเจาะจงเฉพาะแบบคนแบบคนดังหรืออะไรอย่างเงี้ยเท่านั้นนะครับจริงๆแล้วคือเรื่องเกี่ยวกับเด็กกับการดูแล
ใช่
ที่เด็กเล็กๆอะไรเงี้ยครับคือเขาก็ต้องให้ความสำคัญอยู่แล้ว
ใช่ แล้วเท่าที่ออยไปดู
วิธีการที่จะมาเจอหรือว่ามารับลูกกลับหรือว่ามารับเด็ก ออกไปจากโรงเรียนอะไรเงี้ยคือเขาก็มีวิธีการอยู่แล้วครับซึ่งตรงนี้คือไม่น่าเป็นห่วงแล้วก็ ลักษณะของเรียนมันเป็นลักษณะแบบรั้วรอบขอบชิดซึ่งไม่ใช่ว่าเข้าหาได้ง่ายๆอะไร
อย่างตึกอนุบาลนะคะเขาจะเป็นตึกแยกออกจากเด็กประถมเลยฉะนั้นน่ะมันจะเป็นอะไรที่ค่อนข้างดูแลง่ายแล้วก็เป็นตึกที่ไม่ได้มีวิ่งออกมาแล้วก็มาเล่นเครื่องเล่นอะไรเงี้ยจะไม่ได้มีแบบนั้นคือทุกอย่างมันจะแบบถูกอยู่ข้างในอาคารหมดทุกอย่างเงี้ยฉะนั้นก็
ใช่ จริงๆเราดูสถานที่เราก็รู้สึกโอเคมากๆที่จะให้มาเรียน
ใช่
เราตื่นเต้นไหมคะจะได้ไปโรงเรียนอาทิตย์หน้าแล้ว
ก็ตื่นเต้นเหมือนกัน
หมายถึงพ่อหรือแม่หรือน้อง
แม่เนี่ยแหละลูกก็ไม่รู้ตัวหรอก
ลุ้นเราจะลุ้นใช่ไหมว่าจะเกิดอะไรขึ้น
เราจะลุ้น
ใช่ก็จะเป็นห่วงก็คิดว่าต้องคิดถึงแน่ๆเลยบางทีในใจยังคิดเลยถ้าฉันไม่เอาลูกไปโรงเรียนมันจะเป็นไม่ได้สิเดี๋ยวฉันก็ต้องชินเนาะคือเหมือนแบบเป็นห่วงคิดถึงด้วยอะไรเงี้ยเพราะว่าอยู่ด้วยกันทุกวันมาแบบจะ4
ไม่กี่ชั่วโมงเองแม่
ปีแล้วอะไรเงี้ย
มันจะมี moment ที่คุณแม่ไปเฝ้า
ออยว่าออยม
ร้องไห้ไหม
เกาะ
ี
มีแน่ๆใช่ไหมพี่ออย
ออยว่าออยมี
เอาก็คือแบบก็วางแผนไว้แล้วว่าเดี๋ยวไปแล้วจะไปเฝ้าคือคิดว่าวันแรกคงแบบอยู่แถวๆโรงเรียนอะไรเงี้ยไม่ได้ไปไหน
เออ ไปเกาะขอบรั้ว แล้วพี่บีมล่ะในส่วนพี่บีมล่ะคะ น่าจะทำใจได้ในระดับหนึ่ง
ผมก็ค่อยอ๋อ ก็แล้วแต่คือผมเป็นคนขับรถให้เขาอยู่แล้ว
อ๋อ
บินมาบอก
จอดรอจอดรอ
ระหว่างลูกกับพ่อใครจะร้องก่อนกันนะโรงเรียน
โอ้ ผมไม่รู้เลยอ่ะ ไม่
ก็จะลุ้นอยู่
ก็ลุ้นเหมือนกันลุ้นเหมือนกัน
แต่ว่าออยจะฟีดเขาว่าโรงเรียนสนุกนะจะไม่พูดว่าไปโรงเรียนแล้วอย่าร้องไห้นะจะไม่พูดคำว่าร้องไห้ให้เขาได้ยินเลยให้เขามีแต่แบบคิดอะไรบวกๆอยู่ในหัวว่าไปแล้วจะเจอเพื่อนนะจะมีเพื่อนเยอะเลยหนูจะอ่านหนังสือได้หนูจะเขียนหนังสือได้นะมีคุณครูใจดีอะไรอย่างเงี้ยก็จะบอกเขาอะไรประมาณนี้
ใช่
โอเคค่ะพี่พี่ขอบคุณค่ะ
โอเคค่ะเดี๋ยวพี่ insert นะคะ
ขอบคุณค่ะ ถ้าเอาน้องถ่ายรูปต้องเอาไมค์ออก
แล้วก็เอาน้องมาถ่าย
เดี๋ยวหนูถ่ายเอง
เพิ่ม
แป๊บนึงแป๊บนึง